Muay Thai Super Champ นะครับผมเรามาดวลกันต่อเลยดีกว่ากับพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงคู่เอกร่วมแล้ว ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเลยนะครับ เราจะได้เจอกับจอมบุกพันเก๋าจากนครศรีธรรมราชนะครับผมในค่ำคืนนี้เจอกับนักชกหมัดหนักศอกคมจากประเทศอังกฤษครับ และแน่นอนครับผม ถ้าสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยแม่ไม้มวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับแอนเตอร์ซินมอบให้ หมื่น บาทครับผม ถ้าใช้จระเข้ฟาดหางในการน็อกคู่ต่อสู้ได้ รับไปเลยครับเต็มๆ สามหมื่น บาท Alright, everybody, and now it is time for the co-main event of the night between Thailand and England. Let's give it up for Connor Emery from England. And this is Connor Emery from England at twenty-four years of age with a record of twenty-three fights and eighteen wins. นี่นะฮะคือนักชกฝีมือสุดแกร่งเดินหน้าลุยแหลกนะฮะชั้นเชิงมวยดี ไอ คิว ของเขานี่สุดยอดครับ และตอนนี้นะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับศักดิ์ชัยน้อย เอ็มยูเดนจากนครศรีธรรมราช ศักดิ์ชัยน้อยนะฮะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี with a record of sixty-eight fights and fifty-one wins บุกตะลุยครับ ไม่มีถอยครับสำหรับนักชกคนนี้ใจสู้หมัดอันตรายฟิตซ้อมมาดีสำหรับค่ำคืนนี้เลยฮะ และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณสิทธิชัย อินเอียด
คู่เอกร่วมวันนี้ครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม ศักดิ์ชัยน้อย เอ็มยุเดนครับวันนี้จะพบกับคอนเนอร์ เอเมอรี่จากอังกฤษ
วัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับทางด้านของศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนลูกศิษย์ของบางหยานบางดำนะครับยงยุทธเอ็มยูเดนครับนายกเทศมนตรีเกาะยาวครับ วัย ยี่สิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบห้า นักสู้จากนครศรีธรรมราชครับแหม่พี่เลี้ยงไม่ใช่ใครครับดีเซลเล็กครับเมื่อวานนี้ชนะไปแล้ว
วันนี้เจอโจทย์ใหญ่นะครับเจอกับนักมวยจากค่าย ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยยิมครับ นั่นก็คือคอนเนอร์ เอเมอรี่ครับเป็นนักมวยจากประเทศอังกฤษ วัย ยี่สิบสี่ ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ไฟที่แล้วก็น็อกนักมวยไทยมานะครับแฟนๆมวยน่าจะจำกันได้ เป็นประเภทกำปั้นหนักอีกคนหนึ่งครับ คู่ที่แล้วนี่พันฤทธิ์นี่กดแค่ยกสองนะครับต่อยลำตัวปุกเดียว มาลุ้นกันคู่นี้ครับว่าจะจบยังไง
จากพัทลุงมาถึงนครศรีธรรมราชครับ แล้วจะปิดท้ายกับลูกครึ่งไทยนะครับ นี่คือโฉมหน้าของศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่น
เจ้าของฉายาอ้อมกอดมรณะเลยครับสำหรับศักดิ์ชัยน้อย
น่ารักเหลือเกินครับฉายานี้ ไม่ใช่กอดแล้วอบอุ่นนะครับกอดแล้วตีเข่าครับ แต่ว่าจะคว้าคอตีเข่านี้ต้องระวังครับต้องถามคนนี้ครับคอนเนอร์จะให้ยอมคว้าคอได้หรือเปล่าหน้าที่ของเปาตุ๊กครับสิทธิชัยอินเอียด
รางวัลพิเศษจากแอนตาซินก็ยังรอแจกอยู่นะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้ครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกได้แอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางน็อกได้นะครับแอนตาซินมอบให้ สามหมื่น บาท
มาเองครับบังดำครับคุณประดิษฐ์ครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดน มานี่ครับคนถอดนี่ใส่สูทเลยครับให้เกียรติกับสถานที่ครับถูกต้องครับอย่างนี้ครับ แต่งตัวหล่อเลยครับบังดำคุณประดิษฐ์นะครับ เอาครับไปบนเวทีครับเมื่อวานดีเซลเล็กได้รับการชูมือครับวันนี้หน้าที่ของศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดน
ได้เปรียบรูปได้เปรียบส่วนสูงนะครับสำหรับศักดิ์ชัยน้อยครับ
อืมนี่ครับต้องระวังนะครับต้องระวังครับ มาที่นี่เครื่องต้องร้อนครับแล้วชาวต่างชาตินี่จ้วงทันทีนะครับ อ้อมกอดมรณะแต่ว่ากว่าจะคว้าคอได้นี่ต้องฝ่าดงกำปั้นเข้าไปก่อนครับ
กำปั้นออกได้คมเหลือเกินครับคอนเนอร์เอเมอรี่ วันนี้ต้องยกการ์ดให้สูงเลยครับศักดิ์ชัยน้อย โอ้โหฮุกซ้ายเข้าไปครับหมัดหน้า ต่อยเป็นมวยสากลเลยครับ โอ้โหตุยลำตัวอย่ารับเยอะครับศักดิ์ชัยน้อยอย่ารับเยอะ
อ่า เอาละครับเอาละครับ ต้องสวนบ้างครับเดี๋ยวคู่ต่อสู้ได้ใจนะครับ โดนแล้วชีวิตเปลี่ยนทันทีนะครับหมัดเข้าเข่าศอก แม่ถ้าสตังเก็บในบัญชีนั้นไม่เป็นไรครับ แต่เก็บอาวุธคู่ต่อสู้เยอะๆนี่เดี๋ยวจุกเดี๋ยวสลบได้
โอ้โหต่อยลำตัวครับทางด้านของคอนเนอร์เอเมอรี่ครับ มาแบบหลากหลายจริงๆครับวันนี้ ต้องตั้งสติให้ดีนะครับทางด้านของศักดิ์ชัยน้อย ยังไม่ได้โต้ครับเอาละครับมีโต้มาบ้างนะครับศักดิ์ชัยน้อย
อ่าครับ ต้องขยับแล้วนะครับ โดนสองคืนหนึ่งก็ยังดีครับแต่ว่าโดนสี่แล้วครับตอนห้าหกหมัดเอา เสียวไส้ครับเสียวไส้ครับ ศักดิ์ชัยน้อย
เรามาแบบครบชุดนะครับ มาทั้งหมัดมาทั้งศอก แม่ก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวเลยครับวันนี้ศักดิ์ชัยน้อยรู้เลยครับคอนเนอร์นี้เป็นมวยกำปั้นหนักครับ โอ้โหหมัดหน้าแกแย่ดูครับหมัดซ้ายตัดลำตัวมาทุกรูปแบบเลยครับ กว่าจะคล้องคอตีได้ครับวันนี้ศักดิ์ชัยต้องเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะครับศักดิ์ชัยน้อย
อ่ะอย่าแต่งตัวนานครับอย่าคลึงนานครับสังเวียนนี้ นครศรีธรรมราชนี่ก็เป็นเมืองมวยเมืองกีฬาอยู่แล้วครับ อ้าวครับเริ่มจะขยับบ้างครับศักดิ์ชัยน้อยเคาะล่างขึ้นบน
แหมอาวุธทันกันแล้วครับคู่นี้ครับสนุกแล้วครับ เริ่มมีโต้บ้างแล้วครับศักดิ์ชัยน้อยของมาตีโอ้โห
นี่ครับอาชีพอยู่แล้วครับลูกเข่า อ้อมกอดมรณะนี่อ้อมกอดมรณะถอดเหมือนกันครับเจอเข่าแหลมๆเข้าไปอ้าวคล้องได้ตีเจ็บก็จะปล่อยให้ตีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ให้ตีซะเลยครับ แต่ว่าต้องตีให้เจ็บครับ <laughs> ดีเซลเล็กบอกซ้ายซ้ายซ้ายอ่าพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
กลับมาที่ป่าตอง boxing สเตเดียมนะครับกับคู่เอกร่วมวันนี้ครับ เริ่มจะจับเป้างามๆได้แล้วนะครับในช่วงปลายยกของศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยุเดน ในขณะที่แหม่คนนี้ครับยอชอยิงชุดกับคอนเนอร์เอเมอรี่ครับไปดูภาพช้ากันเลย
พลังกำปั้นใช้ได้ครับต้นๆครับ แต่ว่าพอเจอแหลมแหลมเจอเข่ากระทุ้งงามๆของศักดิ์ชัยน้อยก็เริ่มมีอาการเหมือนกันครับ มีอยู่ชุดหนึ่งครับเจอไปสี่ห้าชุดครับ ทำท่าจะซึมๆเหมือนกันครับทางด้านของศักดิ์ชัยน้อยอย่างว่าครับมวยเข่าพื้นเพครับกว่าจะเครื่องร้อน ต้องโดนเคาะไปก่อนครับ นี่ครับมาเป็นชุดครับ ดีว่ายกกาดสูงๆครับบล็อกไว้เกร็งเอาไว้นะครับ นี่ครับดูเขาต่อยครับ ซ้ายเบิ้ลตัดลำตัว หลังจากนั้นก็จ่ายคืนบ้างครับ จักเข้าไปครับลูกนี้ตีจิกหน้าอกเลยครับ
ลุ้นกันต่อยกสองครับ ระทึกจริงๆครับยังไม่ทราบว่าจะจบยังไงครับ แต่กลับนับน็อกยังมีได้เสมอนะครับสำหรับสังเวียนแห่งนี้ครับ แหม่เปิดเกมมาจ้วงก่อนเลยครับคอนเนอร์เอเมอรี่
ก็ใช้สูตรสำเร็จครับขยันออกอาวุธครับกระทำคู่ต่อสู้ให้เยอะครับ
เอาละครับของคอได้นะครับทางด้านศักดิ์ชัยน้อยตีขย่มมาตีลากมาตีแล้วครับ
<laughs> เด้งเอวแอนเอวครับทางด้านของคอนเนอร์ อ่าถ้ารวบเอวอย่างนี้ฉลาดครับถ้าไปเด้งเอวแอนเอวอย่างนั้นยังไงก็แก้ไม่ได้ครับ มวยเข่าต้องรัดเอวอย่างนี้ครับ ไม่แน่ครับอ่ะพยาหักศอกเหมือนกันครับศักดิ์ชัยน้อย
โอ้โหแม่ระวังครับ
โอ้ยโอ้ยเปครับเอาแล้วครับ มีอาการแกว่งๆครับศักดิ์ชัยน้อยเจอจูบกำปั้นเข้าไป
แม่ไปหลงเหลี่ยมครับเจอหมัดซ้ายครับซึมครับตอนนี้ครับคล้องมาครับตีอีกแล้วโอ้โห ต้องมาแบบนี้ครับคอนเนอร์เอเมอรี่แก้ยังไงครับ แอนโอ้โหแอนก็โดนสิครับอย่างนี้ ถอดหัวมาครับตามไหมครับทางด้านของศักดิ์ชัยน้อย โอ้โหนี่ครับซ้ายไปครับงามๆครับ เกาะติดคิดตังเลยครับตอนนี้
เอาครับคนหนึ่งกำปั้นคนหนึ่งเพลงเข่าครับ ถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ รูดมาจักเข้าไปอ้าวรูดมาจักเข้าไป ไม่รู้จะทำไงก็สู้เข่าในเหมือนกันครับตีโต้เหมือนกันครับคอนเนอร์ โอ้ยนี่แหละครับ
โอ้โห
นี่ครับลูกยัดลูกสกรูถอยหลังนี่แหละครับ
แม่ต้องระวังหมัดซ้ายของคอนเนอร์เอเมอรี่นะครับ เจอไปมีอาการแกว่งแกว่งซึมๆครับศักดิ์ชัยน้อย แม่แต่พูดถึงเพลงข่าวนี้ไม่แพ้ใครเลยครับ ขอให้บอก
อ่าครับ ต้องบอกว่าเป็น นัดส่งท้ายปีหกสี่ก็ว่าได้ครับ บรรยากาศสดๆล็อกเสียบเอาไว้ โอ้คอนเนอร์ก็ดิ้นเหมือนกันครับต้องดิ้นนะครับต้องหนีเข่าต้อง รัดล่างครับอย่าไปขึ้นคอกับศักดิ์ชัยครับศักดิ์ชัยน้อยนั้นอาชีพอยู่แล้วครับดูครับ แม่พยายามจะรูดออกมาครับเจอล็อกสะพายแล่งเข้าไปครับ
แม่เจอเพลงเข่าเข้าไปเริ่มไปไม่เป็นเลยครับคอนเนอร์เอเมอรี่เปลี่ยไปเหมือนกัน แต่ยังประมาทไม่ได้ครับ
อ่าครับ
อ้าแม่แตกแล้วครับคุณเชื้อชายค้รับ
โอ ย แล้วผิวโอ้ยเลือดพุ่งออกมาน่ากลัวครับเกมยังไหลลื่นอยู่นะครับเกมยังไหลลื่นอยู่ครับบ้าเลือดแล้วครับโอ้โหเลือดพุ่งยังกับน้ำประปาแตกครับ แม่ เอาละครับโอ้โห ยังไงก็ต้องเบรกให้แพทย์สนามดูก่อนครับ
โอ้โหแผลพอสมควรเลยครับ
แม่อ่ะต้องดูยืนนิ่งๆครับ กี่แผลครับ หน้าผากยาวพอสมควรแต่ยังโชคดีครับเป็นหน้าผากนะครับไม่เหมือนเมื่อวานนี้ครับหางคิ้วโอ้โหแหว่งไปข้างเลยครับ โอ้แต่เลือดดีเหลือเกินครับเลือดแรงพุ่งแรงมากครับคอนเนอร์หัวใจเต้นแรงร่างกายดีครับ แม่นี่ครับ นองเลือดจนได้ครับเอาครับโอ้โหใครที่แพ้เลือดคาวเลือดหลับตาข้างหนึ่งครับดูตามร่องนิ้วครับอ้าวละครับ แม่เละเทะทั้งคู่ครับเลือดเปลือไปถึงหน้าของศักดิ์ชัยน้อย อ้าวพักเช็ดเลือดก่อนครับ
กลับมาลุ้นกันต่อนะครับที่ป่าตอง boxing สเตเดียมครับกับคู่เอกร่วมครับ โอ้โหยกที่ผ่านมาครับแม่มีรอยยิ้มเลยครับศักดิ์ชัยน้อย หลังจากที่เครียดนะครับ มาดูแผลของคอนเนอร์เอเมอรี่ครับเดี๋ยวต้องไปดูภาพช้าครับโดนตรงไหนครับ
แม่โรมโรมรันพันตูโพนัวพัวพันกันครับ ระยะประชิดเราก็ไม่เห็นนะครับ หันมาอีกทีแม่เลือดโชกไปแล้วครับดูนะครับ ต้องอาศัยภาพช้าๆชัดๆครับมุมกล้องสวยๆจากช่องแปดครับ ฟันตรงไหนงัดดอกไหนครับนี่แหละครับที่มาโอ้โห แล้วดูเลือดครับแม่อุ่นๆติดหน้าผากติดคมศอกมาเลยครับ โอ้โหเลือดกระเด็นนะแม่นี่ถึงอาจารย์อวยพรเขียวกุ้งนี่ครับ นี่เขาหนาดเราอยู่จากเวทีห่างประมาณหนึ่งเมตรนะครับคุณมารุตครับตามกฎของสบคโอ้โหดูมุมนี้ครับ โอ้ยใครที่เมาเลือดแพ้เลือดนี่หลับตาไปก่อนครับสักสิบห้าวินาที
ไม่แตกไม่ใช่ช่องแปดนะครับ
อ่าถูกต้องครับวลีนี้ นี่คือเอกลักษณ์ของช่องแปดครับไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับบรรยากาศสดๆฝากไว้ด้วยครับจันทร์ถึงศุกร์ครับห้าทุ่มโดยประมาณครับช่องแปดไฟในศึกมวยพันเดือด คัดเอาคู่มันๆแบบนี้นะครับให้แฟนๆได้ติดตามกันทั้งวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ แม่เป่าตุกเหงื่อตกเลยครับเจอมวยคู่นี้เข้าไป นี่ครับหัวใจนักสู้นี่สุดยอดครับคอนเนอร์จากอังกฤษ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละแมมวยไทยยิมลุยกันต่อครับ เรื่องแตกเป็นเรื่องธรรมชาติของนักมวยครับ
เดินลุยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับคอนเนอร์เอเมอรี่ครับ แม่มาเจออ้อมกอดมรณะครับ
โอ้โหอย่างที่เรียนไว้ครับไม่กอดเปล่าๆนะครับกอดและมีศอกกอดและมีเข่าครับ นักสู้จากนครศรีธรรมราชนะครับ เมืองมวยเมืองกีฬาอีกจังหวัดหนึ่งครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
แม่ถ้า
เลือดเยอะจริงๆครับคอนเนอร์
ถ้ามาวงในนี่ศักดิ์ชัยน้อยไม่กลัวเลยครับ เข่านี่ถือว่าเป็นของชอบของโปรดเลย
โอ้โหเป่าตุกต้องบอกว่าเบรกอีกทีครับให้แพทย์ดูอีกทีครับ ไหวหรือเปล่าครับแผลเดียวนะครับ ไม่มีปัญหาครับ แพทย์วินิจฉัยแล้วไม่ใช่จุดอันตรายครับแล้วยังไม่ใหญ่โตเท่าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เห็นแล้วโอ้โหต้องส่งโรงพยาบาลครับ ถ้าจำไม่ผิดเพชรวันแมนนะครับ
เอาละครับพร้อมมาตีครับทางด้านของศักดิ์ชัยน้อยครับ โอ้โหดูครับเข่าขวา
แม่หายไปนานครับศักดิ์ชัยน้อยแต่ว่าสภาพเนื้อตัวยังเปรี้ยอยู่ครับ โอ้โหแล้วเลือดแกชุ่มฉ่ำจริงๆครับ แม่ดีว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ถ้าเป็นสงกรานต์นี่น้องเลือดแบบนี้น่ากลัวนะครับคุณมารุตครับ
แหมก็ถือว่าแจกเลือดไปทั่วถึงแล้วครับ
โอ้โหแจกไปถึงนู่นครับศักดิ์ชัยน้อยเลยครับ เข้าหูเข้าตาเข้าหน้าไปหมดแล้วแต่ไม่ต้องห่วงนะครับนักมวยที่ผ่านการตรวจโควิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
แหมพยายามเล่นงานลำตัวเหมือนกันครับคอนเนอร์เอเมอรี่ ยังมีความหวังครับโอ้โหหมัดซ้ายอัดลำตัวต้องคืนมาบ้างครับ
หัวใจสู้จริงๆครับ โอ
โอ้โห้
ยเตะเขายอดหน้าอีกแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับยังเฉยๆครับ โอ้โห สุดๆจริงๆครับคอนเนอร์เอเมอรี่ครับ
นี่คือสัญลักษณ์ของช่องแปดครับ
มาเอาโดนลำตัวครับต้องมองพี่เลี้ยงเหมือนกันครับศักดิ์ชัยน้อย
โอ้โห น่าจะเป็นคู่ของความทรงจำทางแฟนๆช่องแปดอีกคู่หนึ่งครับ แม่
ต้องออกมาผ่อนแล้วครับศักดิ์ชัยน้อยครับ แหมเผลอไผลไปจูบกำปั้นนี่ไม่ใช่เรื่องเลยครับ แหมก็ไม่อยากทำแล้วครับตอนนี้ หน้าตาของ
แฟนๆที่เข้ามาดูนี่ต้องบันทึกภาพเอาไว้เลยครับ น่าจะจำ Muay Thai Super Champ ไปอีกนานแสนนานเลยครับหลายคนบันทึกภาพเอาไว้ไลฟ์สดก็มีครับ ดูครับยืนลุ้นกันแล้วครับ
โอ้โหหน้าตาเละเป็นสังขยานะครับทางด้านของเอเมอรี่
นี่ไม่ได้เอา โอ้โหหันไปดูเลือดครับ แล้วเลือดที่เข้มข้นจริงๆนะครับไม่ใช่เลือดจางๆนะครับ โอ้โหคอนเนอร์นี่แกขาวซะด้วยครับดูรูปร่างเนื้อตัวครับ โอ้โหปรบมือให้ดังๆครับแฟนๆครับปรบมือให้ดังๆครับนี่ครับเป็นภาพที่น่ารักครับ ยิ่งใหญ่กว่าภาพอื่นใดครับเหนือชัยชนะครับภาพแบบนี้แล้วดูเลือดครับโอ้โห สุดๆจริงๆครับ
ไร้คำบรรยายครับคู่นี้
โอ้โหต้องชื่นชมหัวใจของคอนเนอร์ครับ แพทย์สนามก็ใจเพชรแล้วครับแต่ว่าวินิจฉัยแล้วน่าจะไม่รุนแรงครับแค่เลือดเยอะแค่นั้นเองครับเมื่อวานนี้น่ากลัวกว่านี้เยอะครับนี่แค่เบาๆครับ ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อวานเพชรวันแมนครับโอ้โหน่ากลัวกว่านี้ครับ ยังเช็คไม่ได้ว่าเพชรวันแมนเย็บไปกี่เข็มนะครับ
โอ้โห
นี่ดูภาพช้าๆสวยๆครับคุณมารุตครับ
ปั๊มเข่าหนักๆทั้งนั้นครับศักดิ์ชัยน้อยนี่ตวงลำตัวครับต้องหนีเหมือนกันครับ
โอ้โหลูกนี้เกือบรับรางวัลพิเศษจากแอนเดอร์ซินครับ นี่น็อกไปนี่ก้านคอครับเลยหัวไหล่แบบนี้ โอ้ต้องกราบคารวะหัวใจของคอนเนอร์ เอเมอร์ซี่ครับนักมวยจากอังกฤษครับ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละแมมวยไทยยิมนี่ครับภาพนี้สวยงามเป็นอย่างยิ่งครับ ไม่มีในกฎกติกาครับแต่เป็นน้ำใจของนักสู้บนสังเวียนเลือดเลือดมาจริงๆครับ เละมาถึงโต๊ะผู้บรรยายครับพบคุณกายครับ
สังเวียนแห่งนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห มันจริง ๆ ครับสำหรับคู่นี้สู้กันไม่มีใครยอมใครเลยครับผม ตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้ว And your winner goes to the red corner. โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์